ตัวไป
อยู่หอดสี่ทุ่มไปแล้วสี่ทุ่มบ่ได้ไปข่อยไปอันเพื่อนน้องไปงานวันเกิดเขาไอ้หลอดมาแล้วว่าอันผู้บ่าวว่าอันเมาอันเบียร์ผู้สาวอันหุ่มทั้งอันในบ้านนอน
สาวผมผู้สาว
อ้วนทำอะไรอ้วน
สู้ห่วย
อ้วนทำอะไร
ใครในอายนะแบบบ่ได้กินน่ะนะ
อืม
อันแต่ก็สิเมานำกัน
อืม อายเลามานำเลาบ่กินเลาออกเหล้า
สู้
หลังไปถึงหยังสู่
เกากับขั้นขั้นมนมานนะ
อืม
เขียว
แอะแอะแอะ
โอ๊ย
ตัวไม่เอาเข้าปาก
แอะไม่เอาเดี๋ยวติดคอ
ขี้มูกแตกอะนะ
อืม
ปากแล้วแหละ โอ้ยไปเปิดร้านก่อน
ว่าเสียเอา สู้โอ้ย มันเป็นรีเทนเนอร์พวกมึงก็ได้
เออ
คายออกแหวะ
โอ้
ถุยออกเดี๋ยวมันเข้าคอ
ยค่ะ เอาออก อันนี้เอาออก เอาออก
เบิ้งเบิ้ง
รีเทนเนอร์รีเทนเนอร์
เอาออกเขาหน่อย ทิ้งเลย ทิ้งเลยทีนี้ ทิ้งเลย
นี่อะไรอ่ะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรแบบนี้ A B A B C
ได้ รู้
ไม่โหล
ใช่
ใช่ไหม
หมูเขาเล่นก่อนเพิ่นเขาเลยลูกเมื่อแล้วย่างสอง
โชว์น้องน่ารักไหม ดำน้ำให้ดูหน่อยดู
โซ่ห้องก็เล่นกับบิงซู
ดำน้ำเลยโอ
อืม
โอ้
้แล้ว
อืมอยากดมอยู่ได้นี่
อ่
โอ้
แล้วอยาก
า
ยคือไอ้โดนแท้
ดมอยู่
โอ้
โอ้
กิมูกเริ่ม
เอื้อยละมุนอยู่
ขี้มูกออก
เล
บ่เนี่ย
แล้ว
เอื้อยละมุนอยู่บ่เนี่ย
ก้มลง
เออเราโทรบ่
เออ
สีละมุนอยู่เด้
เป็นไปกินเบียร์
กินเบียร์แช่ไว้แล้วเฮือนเจ้ากวางเบียร์เหลือ
ชุดได้นี้มา
เช็ดมูกหน่อยก้มลงอย่างนี้
จักหน่อยพุ่นล่ะ
ดูได้นี้มา
ไหนดูดิปาด
คิดอยากอยู่เมื่อคืนนี้อิ่มละมื้อมื้อนี้ก็คิดอยาก
คืออะไร
อู้
แอะแอะ
มันตัวมันก็คืออยากตัว
เนาะมันบ่สวงก็บ่
อันนี้
อืม
เอาบินบินไป
ใครอยู่กับสวงสวงคันปล่อยหอบ่สวง
บ่แม่นมันนอนแต่วันแล้วทีนี้ตอนตอนค่ำนั้น้บื้อนะคือบ่แบบบ่
โอ
ผักอะ
กินกินบ่ได้เออแล้วมันนอนมันหันที่มันนอนอยู่
อุ้ย
ข้อยก็อัน นอนจนบ่ฮู้เมื่อลูกก็นอนดีค่ะ.